คำเตือน รายการนี้อาจจะกวนตีนนิดๆ อาจมีคำหยาบนิดหน่อย แต่เพื่อความสนุกของทุกคน อายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับชมนะครับ อิ
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับรายการShiBuYa Channelคนไทยดูได้ใครจะดูไม่ดูเรื่องของมึงนั่นเองนะครับผมทุย <laughs> โอเควันนี้เรามาอยู่กับเกมโปเกมอน PC ฉบับ Android นะครับผม ก็ในโทรศัพท์มาแหละ เราก็จะกดออกทำไมเนี่ย โอเค New Game สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็ เม้นใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนผมเอาละมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่โลกโปเกมอน นี่ก็คือ Welcome to ก็นั่นแหละ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่โลกโปเกมอน โอเค นายชื่ออะไรเหรอ นายเป็นเด็กใหม่สินะ เอาละ ฉันก็คือ ด็อกเตอร์ จุดจุดจุดไม่รู้ นี่ก็คือโปเกมอนของฉันเอง แต่นี่มีชื่อว่าเดเนเน่นั่นเองแต่นี่เป็นโปเกมอน แต่นี่เป็นโปเกมอนสายฟ้า ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากแก้มทั้งสองข้างได้ โอเค แล้วนายเป็นใคร มาจากไหน นายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เลือกเอาเลย โอเค มันก็จะมี2ตัวเลือกผมผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้หญิง ผมขอเอาผู้ชายก็แล้วกัน ผู้กระเทย อุ้ย โอเค ผมก็จะตั้งชื่อเป็น H ชิ บุ ชิบุยะก็แล้วกันครับผม ก็ไม่อะไรมากหรอก โอเค ชิบุยะเหรอ ยินดีต้อนรับ สู่โลกโปเกมอนเนาะ นี่ก็คือโลกโปเกมอนของนาย และนายก็เป็นเทรนเนอร์หน้าใหม่ โอเค เอาละ ขอให้สนุกกับโลกโปเกมอนละ ไปละ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  เอาละไอ้น้องถึงบ้านแล้วลอง ครับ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  โอเค แม่ ฮัลโหลแม่ ผมมาบ้านแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นรถบรรทุกไอ้เฮียนี่มาเนี่ยครับผม เข้าใจไหมแม่ แม่อย่าบ่นดิเฮ้ยแม่ แม่ มึงมาเข้าบ้านก่อน มึงไปไหนมา ผมก็ไปเอาโปเกมอนไงครับผม มึงไปที่นอนเลย มึง ไปที่นอนเดี๋ยวนี้เลย ครับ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  โอเค คุณแม่ของเราก็จะให้ไปเปลี่ยนนาฬิกาครับผม ครั้งแรกผมก็เล่นไม่เป็นครับผม ผมไปดูมาจากฝรั่งมานะครับผม ฝรั่งก็เล่นเก่งมากครับผม ผมก็ไปดูมาก็คนละภาคนะครับ แต่ผมรู้ได้ไง คนมันฉลาด โอเค มาแล้วครับ Good morning บ้านป้ามึงเหรอ <laughs> โอเคอาจจะเอานะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านด่านผมก็จะเล่นให้ดูนะครับผม เพราะว่าผมไปดูจากฝรั่งมาแล้ววิธีผ่านด่านนะครับผม ครั้งแรกผมก็จะไม่รู้ครับผมมันต้องชนะยิมก่อนนะครับ โอเค คุณป้ามาบ่นอะไรไม่ใช่คุณป้าเลยคุณแม่ โอเค พอ ฟัก เกือบอยู่แล้วเมื่อ ฟักเฉยๆฟักอะไรฟักทอง โอเคเราต้องไปนัดสาวของเราครับผม สวัสดีครับคุณแม่ ใครแม่มึง ลืมตัวครับ โอเค อะไรดิจุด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 พูดอะไรไม่ออกเลยเหรอกูก็เดี๋ยวทุย โอเค ขอข้ามก่อนนะครับ ไหนล่ะแป๊บหนึ่งครับผม โอเค นัดสาวเรียบร้อย มันก็พูดอะไรไม่ออกจุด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 เอาละเราจะเจอกันที่ไหนดี ไปปิกนิกนะ โอเคไหมโอเค โอเค ไปปิกนิกนะ โอเค โอเค ทุย ไปเถอะอย่าบ่น อย่าบ่น อย่าบ่น อย่าบ่นก็จะนี่เย้ยเย้ยเย้ยเกือบแล้วมั้งล่ะเอาละครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft นะผมวันนี้ผมจะมาสอนนอนห่มผ้านะครับผมไม่ใช่เฮ้ยคนละเรื่อง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมติดตามใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับแฮ่แฮ่แม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผม และอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยการดื่มนมก่อนนอนด้วยนะครับ ไปละอ่าฮะ